ตาและเทพบุตรอินแปง
ออก ออก มาแล้
เอาละเว้ยถ้ารอกันแบบนี้ผู้ชมเบื่อตายหาดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพราชาพัฒน์เทพราชาพัฒน์บ้านสวนสีนอกเทพราชาพัฒน์บ้านสวนสีนอกล่องน้ำปากกนีไล่ขยี้ไล่ขยี้กับเรือดีในน้ำโซทองโซทองไซทองนาคาไซทองนาคาจากสปป.ลาวเรือดีเรือดังจากสปป.ลาวดูสิว่าทีมงานไซทองจะต้อนเรือดีลองดีในน้ำเทพราชพัฒน์เข้าใส่ได้หรือไม่
ว ได้หรือไม่ได้ดูลักษณะเดิมว่าที่หนีกันไม่ออกบอกยังไม่ได้ดูว่าเทพราชาพัฒน์ว่าจะไรมีไรจี้ได้ไหมใส่ของนางคาใส่ของนางคาจ่าพี่น้องสปป.ลาวเมืองปากกระดิ่งอยู่ฝั่งทางโน้นเริ่มจะภายหลังจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาจะแซงได้หรือไม่ได้ดูบอกดูเอาขณะนี้บอกว่ายังขู่กี่ยังสูสีถ้าพูดเป็นภาษาเมืองเลยภาษาไทยผวนบ้านอาหงเขาจะว่าเรือคู่นี่มันสูสีกันสูสีกันสูสีกันมาแล้วเว้ย
สูสีกันขึ้นมาอยู่อย่างนัวเนียนัวเนียเหมือนบัวเมียตีกันยังแรงกันขึ้นมาอยู่เทพรสาพัฒน์บอกว่าจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่ว่าไงไซทองไซทองนาคากดแรงกดแรงจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยทางด้านไสทองนาคานะครับจากสปป.เราไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยทางด้านเทพราชาพัฒน์นะครับบ้านสวนสีนอกล็อกที่หนึ่งจะหนีไปไหนหนีไม่ได้หนีไม่ได้แล้วก็จะกอดคอกอดคอกอดคอไม่ได้กอดคอไม่ได้ไสทองนาคาเริ่มเบียดหนีมาเริ่มเบียดหนีมาเอาแล้วเอาละหัวเรือเท่ากันอยู่จ้า
50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายใส่ท้องนาคารู้ตัวเป็นรองไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างงัดต่างคนต่างขุดต่างคนต่างคุยตะกุยตะกายตะกุยแต่ตายแต่ถ้าลักษณะแบบนี้ไม่น่ามีปัญหาราชาพัฒน์ก็หิ้วใส่ท้องไหลเข้า
เส้นชัย
คู่ต่อไปเตรียม